สวัสดีครับ ผมนาย Jittawan Jitthong รหัสนักศึกษา 630210346 วันนี้จะมาพูดถึงคู่มือการวัดทดสอบประเมินผลทักษะกีฬาบาสเกตบอลนะครับ เรื่องทักษะการยิงประตูใต้แป้น ก็วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อวัดความสามารถการยิงประตูใต้แป้นนะครับ สลับซ้ายขวานะครับ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นี่วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีลูกบาสเกตบอล นกหวีดนะครับ นาฬิกาจับเวลานะครับ จะทำในสถานที่นะครับ ที่มีแป้นบาสนะครับ แล้วก็โล่งกว้างนะครับ ของผมก็จะทำในสนามบาสหน้าหอนาฬิกานะครับ หรืออาคารศูนย์กีฬาและสุขภาพนะครับ ชั้นที่ 3 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิธีการวัดทดสอบนะครับ และระเบียบการทดสอบนะครับ ก็วิธีการทดสอบนะครับหนึ่งเลยก็จะให้ผู้ทดสอบนะครับ ยืนถือลูกบาสเกตบอลบริเวณใต้แป้น โดยจะเริ่มที่ด้านใดก่อนก็ได้นะครับ 2 เมื่อได้ยินสัญญาณนกหวีดนะครับ ผู้ดำเนินการทดสอบนะครับ ให้ผู้รับการทดสอบเริ่มยิงประตูใต้แป้นนะครับ โดยยิงสลับซ้ายขวาทุกครั้งที่ยิงประตูนะครับ 3 ผู้ดำเนินการทดสอบนะครับ จะหยุดเวลาและให้สัญญาณหมดเวลานะครับ เมื่อครบเวลา 30 วินาทีนะครับ ระเบียบการทดสอบนะครับ 1 นะครับ การยิงประตูนะครับ ยิงให้เร็วนะครับ สลับซ้ายขวาทุกครั้ง ไม่ว่าลูกจะลงหรือไม่ก็ตามนะครับ ห้ามหยุดยิงนะครับ 2 นะครับ หากลูกบาสเกตบอลหลุดจากการควบคุมนะครับ ให้รีบเก็บลูกบาสเกตบอลมายิงประตูต่อนะครับ ผู้ดำเนินการทดสอบนะครับ จะนับคะแนนต่อจนกว่าจะหมดเวลานะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อ 3 นะครับ ผู้รับการทดสอบนะครับ สามารถทดลองยิงประตูได้คนละ 1 ครั้งนะครับ การคิดคะแนนนะครับ บันทึกจำนวนครั้งที่ยิงลูกบาสเกตบอลลงห่วงนะครับ โดยไม่ผิดระเบียบการทดสอบนะครับ นับเป็น 1 คะแนนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิดีโอตัวอย่างนะครับ การทดสอบนะครับ ทักษะการยิงประตูใต้แป้น สลับซ้ายขวาครับ